เขาบอกว่าอย่างสมมุติว่าเรามีคนมาใช้บริการออนไลน์ อย่างสมมติเราทำเกมออนไลน์หรืออะไรก็ได้เนี่ยเอาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมีคนมาใช้ล้านคน เขาบอกว่าแค่1%ของคนจำนวนล้านคนเนี่ยจ่ายสตางค์
ค่ะ
สำหรับของพรีเมียมเนี่ย ก็คุ้มแล้วนะคะ
อืมเพราะว่าไอ้คน1%ของล้านคนนี่แหละมันจ่ายให้กับอีก 99%ที่ใช้ฟรี
อีก ใช่ถูกถูก
อืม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 
นะคะก็จะมี
ครับ
freemium กับพรีเมียมนะคะก็ต้องไปคิดคอนเซปต์ดูว่าเอาคอนเซปต์อันนี้ไปต่อยอดว่าจะให้บริการอะไรที่มี
อืม
freemium กับพรีเมียม
อันนี้คนชินกับของฟรีเยอะเพราะว่ายิ่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้อะไรมาฟรีซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
อืมครับ
นะคะ ถัดมาอันดับสุดท้ายนะคะอันดับสุดท้ายเป็นเรื่องของการให้บริการนะ ที่เป็น personalized service นะคะก็คำว่า
ครับ
personalized service ก็คือว่าการให้บริการที่เกี่ยวกับบุคคลอะเฉพาะบุคคลคือคุณเพียรพลอยากได้เสื้ออยากได้เสื้อสีชมพูนะคะดิฉันบอกไม่เอาดิฉันจะเอาสีดำคุณ sresuda บอกไม่เอาจะเอาสีขาว
ค่ะ
นะคะก็ต้องสามารถเลือกเสื้อเสร็จต้องเลือกลายเองได้ด้วยอีกนะเลือกสีเลือกลายเลือกดีไซน์เลือกอะไรนะคะอันนี้มีบริษัท
อืม
ชื่อ Custom Ink นะคะเขาทำ Custom T-shirt ขายออนไลน์อย่างเดียวนะโอ้ขายดีแบบเป็นเทน้ำเทท่าเลย
ครับ คนไทยฮะ
อเมริกาค่ะนะคะ
อืม
ก็ นี่แหละก็ให้ไปคิดดูนะคะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยคนจะชอบอะไรที่แบบ
ครับ
เราสามารถเลือกดีไซน์ได้เองอะไรได้เองนะ
อืม
แม้กระทั่ง M&M เนี่ยยังสามารถติดโลโก้ของบริษัทเข้าไปได้เลย
ค่ะ
ลงไปบนเม็ดช็อกโกแลต
อืม
ลงไปบนเม็ดช็อกโกแลตนะอันนี้คือ
อืม
personalized service ตัวอย่างนะคะ
ครับ
ก็ต้องลองไปคิดดูว่าจะให้บริการอะไรที่เป็นลักษณะแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะบุคคลอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
นี่เป็น10อย่าง
10 idea ใหม่สำหรับธุรกิจยุคนี้นะคะ ก็ลองเอาไป ต่อยอดกันดูนะคะจะเหตุแบ่งเดือนจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มอ่ะมีอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ
ค่ะ
มีอินเทอร์เน็ตที่เป็นเรื่องของออนไลน์ แล้วก็มีเรื่องของ green ถ้าเป็นส่วนใหญ่ที่เหลือ่ก็เป็น
ใช
outsource นะคะเป็นแล้วก็personalized
personalize
service นะคะ
อืม
ก็แล้วก็มีเรื่องของ fundraising สำหรับ non-profit organization นะคะที่เหลือก็พูดหนักไปทางอินเทอร์เน็ตกับ
อืม
Green Concept ทั้งนั้นนะคะ
ครับก็ของฟรีหรือว่าสิ่งที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมห่วงใยเพื่อนมนุษย์
ค่ะ
แนวนี้นะฮะก็จะได้รับความสนใจ
ค่ะใช่
อืมพูดถึงคำดิกของคุณพีรพลนะคะ
ฮะ
มีคุณผู้ฟังส่งMSN มาให้ตอนนี้คือไม่รู้แล้วว่าส่งมาทางช่องทางไหนมันเยอะไปหมด เว็บไซต์แห่งหนึ่งที่เคยใช้เป็นประจำในเรื่องของแปลก็คือ dictionary.com
ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนใช้บ่อย
ค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้
ภาษาไทย
ค่ะค่ะ
dictionary.com แต่เดี๋ยวนี้มันมีเยอะเนาะ
อ่า
ของไทยก็มีลองดูของ Google อะไรก็มีกันว่าไป แต่ว่าคุณผู้ฟังท่านนี้ส่งมาตามฐานข้อมูลของ dictionary.com search คำว่า Google ค่ะ
ค่ะ
ปึ้งเขาให้นะคะ Google เป็นคำนาม เมื่อกี้เราพูด
To search for information อ่ะ
Google เป็น คำ นามใช่ไหมแต่ในเว็บนี้
คำนาม
เป็น verb
มันเป็น verb
อ่า
อ่า
เพราะว่ามันดิกคนละเล่มกันนะอันนั้นมันของ Oxford ป่ะ
ก็คือค้นหา
ที่ข่าวของเรารายงานเมื่อกี้นี่ของสำนักไหนนะ
เป็นของสมาคมภาษาถิ่นอเมริกัน
นะคะคนละค่ายกันนะคะ
อืม
ใช่ใช่
คุณผู้ฟังเขาส่งข้อมูลมาให้ว่าใน
อืม
dictionary reference.com เนี่ยเขาบัญญัติให้ Google เนี่ย Google เนี่ยเป็น verb นะคะ
เป็น verb
ความหมายของคำ Google ความหมายของ Google ที่เป็น verb ก็คือ
การค้นหา
การเข้าไปค้นหานะคะ
ข้อมูล
ใน search engine นะคะของ
ค่ะ
Google ตัวอย่างเช่น sresuda Google
แฟนสมัย
เรียนอยู่ high school จะ
รู้สึก
อ่า
ยกชื่อตัวเอง
สอนภาษาอังกฤษ
จะมีไหม
ทำไม จะยกชื่อตัวเองทำไม นะคะ ก็อย่างเมื่อกี้เราใช้คำว่า Google
อันนี้ sresuda Google about Google
นะ
อืม
จะให้มันงงทำไมนะคะ แล้วก็ trademark ก็คือเครื่องหมายการค้าก็คือคำว่า Google นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคำนามเขาใช้คำว่า Googling
Googling อ่า
เพราะว่าเติม ing ไง
เฮ้
อืม
Googling อ่า
eat ก็เติม ing เป็น
sresuda
eating cooking
is Googling
sresuda is cooking นะคะ sresuda กำลัง
กิ้ง
อ้าวแล้วกูหายไปไหนล่ะ
ไม่เอาแล้วไปหาเอาเองแล้วกัน เพราะว่ามันมี2 definition 2ความหมายนะคะ
ค่ะ
ในเว็บไซต์ dictionary.com เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อมูลเข้ามา เพราะว่ามันถือว่าเป็นการร่วม
อืม
กิจกรรมกัน
ครับอันนี้คุณnareemalมีนิตยสาร
ค่ะ
Business Week ที่คุณnareemalเขียนบทความในนั้นมาแจกเหมือนเดิมนะครับ10เล่มแต่ว่าติดตามกติกาใน
ค่ะ
Twitter
ค่ะ
Facebook
อ่า
แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้จะคุยเรื่องของ Foursquare แขกรับเชิญ double นะคะ
ว้าว
คุณภาวุฒิแล้วก็คุณไม่มีในมุมมองของ
ผมมีแล้วนะ Foursquare
ดิฉันก็มีใช้ไม่เป็น
มันขึ้นเตือนบ่อยมากเลย แต่ว่าคนนั้นอยู่ที่นั่นที่นี่
มีคนมา add ด้วยนะคะพรุ่งนี้มารอฟังกันนะคะ เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอันใหม่ล่าสุด
เยี่ยมครับ
ค่ะพักกันไม่ใช่พักละไปละ
ค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ 3 ทุ่ม
พักกัน 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับความทันสมัยในโลกไอทีได้ทุกวันกับรายการ mcot.net ทาง FM 100.5 สถานีข่าวและสาระ
ขณะนี้เวลา 22 นาฬิกาค่ะ ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยสศิธร กุวังคดิลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามพักราชการพลตรีขัตติยสวัสดิผลและมอบให้กรมพระธรรมนูญตรวจสอบข้อเท็จจริง2กรณีมีรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามในคำสั่งให้พลตรีขัตติยสวัสดิผลหรือเสแดงผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกพักราชการตามข้อเสนอของกองทัพบกกรณีหนีราชการไปต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตและให้สัมภาษณ์ดูหมิ่นผู้บังคับบัญชาโดยหลังจากนี้ปลัดกระทรวงกลาโหมจะส่งเรื่องให้กรมเสมียนตราและกรมพระธรรมนูญตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบผิดจริงจะให้อัยการทหารฟ้องร้องต่อศาลทหารเพื่อดำเนินคดีทางอาญาทั้งนี้ได้ขอให้พิจารณาอย่างรอบคอบสำหรับโทษสูงสุดคือไล่ออกจากราชการงดบำเหน็จบำนาญและถอดยศ คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบ180ล้านบาทจัดธงฟ้าลดค่าครองชีพประชาชนปี 53 รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์ได้เสนอของงบประมาณ380ล้านบาทเพื่อดำเนินใน4โครงการคือโครงการ